มาหน้าบ้านหน่อยดิ
โอ้ย
ทำไมวะเออเอามาเปิดประตูหน้าบ้านหน่อย
พี่ทองทองเขานอนกับบีมไงเขาเขี่ยผ้าเพื่อที่ก็จะได้นอนทับ
เอาอะไรมาวางเออแกะดูแกะดู
ดีมาก นวดเท้าให้น้องบีมด้วย
เป็นไรข้างในคืออะไร
ดูพี่ถังทอง
ไม่ไม่มีมา
เดี๋ยวจะนอนกับน้อง
ไม่มีแล้วไปเฉลยกันเนี่ย เฉลย อ่ะผมให้คุณ
มันนวดให้น้องบีมหรือเปล่าอ่ะ
มันจะนอนมันจะนอน เขาจะนอนอ่ะ ดูดิเห็นไหม เอาเอาถังทองแล้วทำไมเอาผ้าน้องไปหมดเลยล่ะ น้องห่มผ้าอยู่ เอาไปคนเดียวเลยอ่ะดู เออดี บีมบอกห่มเหลือแค่ครึ่งขา พี่ถังทองเอาผ้าไปคนเดียวหมดเลย